ว่ากันว่าในเชียงใหม่มีหมู่บ้านหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อออกมาตรงๆ หมู่บ้านนั้นถูกเรียกกันอย่างสยดสยองว่า หมู่บ้านผี ครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นชุมชนเล็กๆ มีผู้คนอาศัยอยู่หลายสิบครัวเรือน แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดได้เปลี่ยนหมู่บ้านนี้ไปตลอดกาล บ้างเล่าว่าเกิดโรคระบาดร้ายแรง ผู้คนล้มตายแทบทั้งหมู่บ้านในเวลาไม่กี่สัปดาห์ บ้างก็เล่าว่ามีเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง บ้านแต่ละหลังถูกทิ้งร้างไว้อย่างกระทันหัน ข้าวของเสื้อผ้าและเครื่องใช้ยังคงอยู่เหมือนเจ้าของเพิ่งเดินออกไป แต่ไม่เคยมีใครกลับมาอีกเลย ทุกคืน ชาวบ้านละแวกใกล้เคียง มักได้ยินเสียงคนคุยกัน เสียงเด็กร้องไห้ หรือเสียงหัวเราะลอยมากับสายลม ทั้งที่เมื่อเข้าไปดู หมู่บ้านกลับว่างเปล่าเงียบงัน หลายสิบปีผ่านมา หมู่บ้านนี้จึงถูกตีตราว่าเป็นหมู่บ้านผีเชียงใหม่ ตำนานหลอนที่ยังคงเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ ในตัวเมืองเชียงใหม่ มีกลุ่มวัยรุ่นสามคน นัทก๊อฟและเมย์นั่งคุยกันในร้านกาแฟ พวกเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย และชอบการผจญภัยล่าท้าผี นัทเปิดหัวเรื่องขึ้นมาพร้อมเสียงตื่นเต้น พวกแกเคยได้ยินเรื่องหมู่บ้านผีแถวแม่ริมปะ เขาว่าทั้งหมู่บ้านไม่มีคนอยู่เลย ของทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม แต่พอตกดึกมีเสียงคนคุย เสียงหัวเราะเด็กๆโผล่มาจากบ้านร้าง ก๊อฟหัวเราะเบาๆ แต่แฝงความท้าทาย กูไม่เชื่อหรอก เรื่องหลอกเด็กทั้งนั้นแหละ ลองไปพิสูจน์ดูเลยดีกว่า ถ้าเจอจริง กูจะยอมเลิกพูดว่าผีไม่มีจริงตลอดชีวิต เมย์ที่นั่งฟังอยู่ถึงกับหน้าซีด เธอส่ายหัวช้าๆ อย่าเลย เราเคยได้ยินว่ามีคนไปลองมาแล้ว กลับออกมาไม่เหมือนเดิม บางคนเหมือนโดนของ บางคนป่วยไม่มีสาเหตุ แต่คำเตือนของเมย์ไม่อาจหยุดความคึกคะนองของเพื่อนสองคนได้ สุดท้ายเธอก็จำใจยอมไปด้วย เพราะไม่อยากให้พวกเขาไปกันลำพัง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคืนสยองที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล ตกกลางคืน กลุ่มเพื่อนทั้งสามขับรถกระบะมุ่งหน้าออกนอกตัวเมืองเชียงใหม่ ถนนเริ่มเปลี่ยนจากถนนลาดยางที่มีไฟสว่างไสวเป็นถนนเล็กๆ คดเคี้ยวผ่านทุ่งนาและป่ารกชื้น ลมเย็นพัดแรง กลิ่นดินเปียกปนกลิ่นหญ้าขึ้นโชยมาเป็นระยะ บรรยากาศเงียบงันจนผิดปกติ ทุกครั้งที่ล้อรถบดผ่านกรวดหิน เสียงดังกรอบแกรบ กลับสะท้อนก้องเหมือนอยู่ในอุโมงค์มืด ไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้า เห็นป้ายไม้เก่าผุพัง เขียนชื่อหมู่บ้านเลือนราง ตัวอักษรแทบอ่านไม่ออกเหมือนถูกกาลเวลาลบเลือน ก๊อฟหัวเราะเบาๆแล้วพูด ถึงแล้วเว้ย หมู่บ้านผีในตำนาน เมย์หันไปมองรอบๆ ใจสั่นแปลกๆ เธอเห็นบ้านไม้เก่าเรียงรายอยู่ในความมืด บางหลังยังมีผ้าม่านเก่าห้อยอยู่หน้าต่าง บางหลังก็มีข้าวของวางไว้หน้าชาน เหมือนเจ้าของเพิ่งจะออกไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งสามเงียบลงพร้อมกัน คือเงาดำคล้ายคนที่แวบผ่านหน้าต่างบ้านหลังหนึ่งไปอย่างรวดเร็ว ทั้งที่หมู่บ้านนี้ไม่มีใครอยู่มานานหลายสิบปีแล้ว รถหยุดนิ่งอยู่หน้าบ้านไม้สักสองชั้นหลังหนึ่ง ประตูรั้วเตี้ยๆ เอียงคดเหมือนคนแก่หลังโก่ง หญ้ารกท่วมถึงหน้าแข้ง ลมกลางคืนพัดกลิ่นชื้นของไม้ผุและฝุ่นเก่าจนแสบจมูก เมย์ยกไฟฉายขึ้นส่อง เห็นใยแมงมุมขึงตึงตามขื่อและกรอบหน้าต่าง เหมือนผืนผ้าบางที่คอยดักทุกการเคลื่อนไหว เข้าไปดูไหม นัดกระซิบ ขณะที่กอล์ฟผลักประตูบ้านไม้บานใหญ่เบาๆ เสียงบานพับครางยาวเหมือนคนถอนหายใจหลังกลั้นมานาน ครืด โถงชั้นล่างเงียบสนิท มีโต๊ะทานข้าวเตี้ยๆอยู่กลางห้อง จานชามดินเผายังคว่ำไว้ หยากใหญ่เกาะขอบจานจนหนา แต่รอยขาวบางๆ เหมือนคราบข้าวติดแห้ง ยังเห็นอยู่ขอบช้อน เหมือนมื้อสุดท้ายถูกทิ้งกลางอากาศโดยไม่มีใครได้ล้าง เก้าอี้ไม้สามตัวหันหน้าเข้าหาโต๊ะ ตัวหนึ่งล้มตะแคง ราวกับเจ้าของเพิ่งรีบลุกขึ้น แล้วไม่เคยกลับมานั่งอีกเลย บนผนังติดปฏิทินกระดาษเก่าๆ ตัวเลขซีดจาง คราบน้ำฝนเป็นดวงดวงโย้ลงตามแรงโน้มถ่วง ที่มุมปฏิทินมีรอยนิ้วเปื้อนฝุ่นทิ้งไว้สองสามเส้น ราวกับมีใครเพิ่งจับมันเมื่อไม่นานนี้ ทั้งที่ฝุ่นทั่วห้องหนาเตอะ ได้กลิ่นไหม เมกระซิบ น้ำเสียงฝืดคอ เธอสูดลมหายใจ อุ่นชื้นใจกลางอก เหมือนกลิ่นข้าวสุกกับน้ำปลา กลิ่นนั้นไม่แรง แต่มันชัดพอให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ เพราะไม่มีหม้อหุงข้าว ไม่มีเตาไฟที่ยังอุ่น ทุกอย่างคือความนิ่งงันของอดีต นัดส่องไฟฉายไปที่หิ้งพระ แจกันดอกไม้แห้งยืนกรอบจนกลีบร่วงเป็นผง ข้างๆมีสมุดเรียนปกกระดาษสีซีด วางคู่กับดินสอไม้ที่เหลาไว้ครึ่งแท่ง นัดเปิดสมุดหน้าแรก ตัวหนังสือคัดลายมือของเด็กประถม บ้านของฉัน ฉันรักพ่อแม่ เส้นดินสอเข้มบ้างจางบ้าง เหมือนเขียนวันฝนพรำแล้วทิ้งไว้ให้แห้งเอง อย่าจับเยอะ เดี๋ยวกระดาษขาด เมแตะข้อมือนัดเบาๆ แต่ทันใดนั้น ลมเย็นวาบหลอดช่องพื้นไม้ขึ้นมา เปลวแสงไฟฉายไหวกระพริบสั้นๆ ชั่ววินาทีเดียว ทว่านานพอให้ทั้งสามเห็นบางอย่าง ผ้าม่านบางที่หน้าต่างไหวขึ้นเป็นรูปทรงคล้ายฝ่ามือ ลูบผ่านพื้นผ้าแล้วหายวับไป กอล์ฟทำปากขมุบขมิบ ลม แค่ลม เขาพูดปลอบตัวเองแต่เสียงกลับแหบพร่า เขาก้มลงมองพื้น พบฝุ่นเกาะเป็นชั้นหนา ทว่ามีร่องรอยเหมือนปลายเท้าเล็กๆ กดผ่านฝุ่น สั้นๆ สามสี่ก้าว แล้วจางหายไปตรงใต้บันไดอย่างกระทันหัน รอยนิ้วเท้าบางรอยเหมือนลากกลับทับซ้อนกัน เป็นทางวกวนจนอ่านไม่ออก เสียงติ๊ก ติ๊ก เบามาก ดังมาจากมุมห้อง นัดหันไฟฉายตาม เห็นนาฬิกาปลุกโลหะทรงกลมเก่าๆ วางบนหิ้งเตี้ย เข็มวินาทีหยุดตายไว้ที่ตำแหน่งเดียว แต่วงล้อเล็กภายในกลับขยับไปข้างหน้าเพียงนิดเดียวแล้วหยุด แล้วขยับอีกครั้ง เหมือนมีใครคอยจิ้มให้เดินทีละขีด ที่มุมอีกด้าน ม้านั่งยาวไม้สัก มีรูปถ่ายครอบครัวกรอบเงินดำเล็กๆ วางพิงผนัง ชายหญิงสองคนและเด็กหญิงถักเปลี่ยยืนยิ้มหน้าบ้านหลังนี้เอง ดวงตาของทุกคนในภาพดูหม่นคล้ำเพราะเวลาชล้างสีออกไป แต่เมย์กลับรู้สึกเหมือนดวงตาเด็กหญิงกำลังเหลือบมองเหนือไหล่ของเธอ ไม่ได้มองกล้องแม้แต่น้อย ได้ยินไหม เมย์ถามอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เรื่องกลิ่น แต่เป็นเสียงเบาลึกในอก คล้ายจังหวะเคาะไม้สองครั้ง ก๊อก ก๊อก จากใต้พื้น ทั้งสามเงียบ รอฟัง เสียงนั้นเงียบไปเหมือนกระดาษที่ถูกกดให้เรียบ ก่อนที่บานตู้กับข้าวเก่าจะขยับกรอบกรอบ เสียงบานพับขูดหูช้าๆ กรอบประตูเปิดอ้าเองเพียงนิ้วเดียว พอให้ช่องมืดข้างในเผยตัว นัดยกไฟฉายส่องเข้าไป เห็นเพียงชามถ้วยลายคลามคว่ำเรียง ขอบหนึ่งแตกร้าวเป็นเสี้ยว และช้อนสังกะสีที่มีคราบสนิมสีน้ำตาล ความเงียบหนักจนได้ยินชัดเจนว่าลมหายใจของใครบางคนในห้องนี้ ไม่ตรงจังหวะกับของพวกเขา ยาวกว่า เบากว่า และเย็นเฉียบกว่า ขึ้นไปดูข้างบนไหม กอล์ฟฝืนยิ้ม พยายามทำเสียงให้ติดตลก แต่คางกลับสั่น นัดส่องไฟไปที่บันไดไม้ ขั้นบันไดสามขั้นแรกถูกขัดจนขึ้นเงา เหมือนถูกเหยียบบ่อยครั้ง ทั้งที่ฝุ่นหนากว่าพรม ก่อนถึงชานพักมีของเล่นไม้เก่ารูปม้าหมุนตัวเล็ก ตั้งอยู่เฉียงเฉียงเหมือนมีเด็กเพิ่งผลัก ม้าหมุนค่อยๆสะบัด กรอบแกรบแล้วหยุดนิ่ง เมก้าวถอยครึ่งก้าว ฉันว่าเธอกลืนก้อนอะไรบางอย่างในคอ ชั้นบนไม่ควรมีใครอยู่ แต่ข้างบนเหมือนมีคนอยู่จริงๆ ลมหายใจสามคนสอดประสานกันอย่างกลัวๆ แล้วเสียงก๊อกก๊อกจากใต้บันไดก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ตามด้วยเสียงลากเบามากบนพื้น ครืด ครืด เหมือนปลายนิ้วลากผ่านฝุ่นเขียนคำบางคำซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่พอไฟฉายส่องลงไปใกล้ๆ ตัวหนังสือกลับเละเป็นริ้วๆ อ่านไม่ออก เหลือเพียงรอยวงกลมและขีดสามขีดทับกัน ดูเหมือนดวงตาและนิ้วทั้งห้า เราต้องตัดสินใจ นัดกระซิบ ขึ้นไปหรือออกไปเดี๋ยวนี้ เสียงนาฬิกาปลุกติ๊กอีกหนึ่งครั้ง ดังชัดอย่างไร้เหตุ ทำให้ทั้งสามสะดุ้งพร้อมกัน ผ้าม่านที่หน้าต่างไหวอีกครั้ง เสียงไม้บนฝ้าเพดานดังกรอบแกรบเหมือนมีคนเหยียบช้าๆเหนือศีรษะ และแล้วจากชั้นบนสุด ประตูห้องหนึ่งค่อยๆส่งเสียงเปิดช้าๆ ครืด แสงไฟฉายสาดขึ้นไปเห็นเพียงความมืดทึบ แต่ในความมืดนั้นคล้ายมีเงาเล็กๆโผล่พ้นกรอบประตูแล้วหายกลับเข้าไปอย่างรวดเร็วราวกับกำลังเล่นซ่อนหา ทั้งสามกลืนน้ำลายพร้อมกัน เสียงเดียวที่ยังคงอยู่คือหัวใจของพวกเขา กับบานที่เหมือนไม่อยากปล่อยให้แขกกลับออกไป
ในภายในบ้านร้างเงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน กอล์ฟพยายามจะกล้า เขาก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น เสียงไม้ดังเอียดอาด เหมือนบันไดกำลังครางรับน้ำหนักของใครอีกคนที่มองไม่เห็น เมตัวสั่น เธอยกมือขึ้นปิดปาก พยายามไม่ให้เสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมา แต่ยิ่งพยายามห้าม ใจกลับยิ่งเต้นแรงจนหูอื้อ ขณะที่ทั้งสามยืนนิ่งรอ จู่ๆ เสียงฝีเท้าเล็กๆ ก็ดังขึ้นจากชั้นบน ตึก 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 ไม่ใช่เสียงหนักของผู้ใหญ่ แต่เป็นฝีเท้าของเด็ก วิ่งวนไปวนมา เหมือนกำลังเล่นอยู่เหนือหัวพวกเขา นัดเงยหน้าขึ้นมอง เพดานไม้เก่าเต็มไปด้วยฝุ่น แต่กลับมีเศษฝุ่นบางส่วนร่วงลงมาตรงจุดที่ฝีเท้าผ่าน ราวกับมีใครวิ่งอยู่จริงๆ แล้วทันใดนั้น เสียงหัวเราะใสๆของเด็กเล็กก็ดังขึ้น แผ่วเบาในตอนแรกก่อนจะค่อยๆดังขึ้นชัดเจน <laughs> เสียงนั้นลอยวนรอบห้อง ดังบ้างหายบ้าง ราวกับวิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆ ทั้งที่ไม่มีใครเห็นเงาเด็กเลยแม้แต่คนเดียว เมหลับตาแน่น น้ำตาเริ่มไหล เธอพร่ำพรึมพรำว่า บอกแล้ว ฉันบอกแล้วว่าที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเรา แต่ก่อนที่เธอจะพูดจบ เสียงหัวเราะนั้นกลับหยุดกระทันหัน เหมือนถูกตัดทิ้ง และแทนที่ด้วยเสียงกระซิบแผ่วๆข้างหูของนัท มาเล่นด้วยกันสิ เขาหันขวับไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น นอกจากเงามืดที่ยืดยาว คล้ายเด็กน้อยนั่งยองๆ อยู่ตรงมุม ห้องใต้แสงไฟฉายที่สั่นไหว
เสียงหัวเราะของเด็กที่เพิ่งเงียบไปทำให้บรรยากาศในบ้านหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ทั้งสามยืนนิ่งอยู่กลางโถง มีเพียงไฟฉายที่นัดถืออยู่ส่องไปรอบๆกำแพงไม้ จู่ๆแสงไฟก็สะท้อนเป็นเงามืดรูปร่างคนปรากฏบนฝาผนัง มันชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเงาของพวกเขาเอง เงานั้นดูสูงโปร่ง แขนขายาวเหยียดผิดรูป ราวกับคนที่ถูกยืดร่างอย่างทรมาน เมสะดุ้งเธอยกไฟฉายของตัวเองส่องไปอีกมุม แต่แทนที่จะหาย เงามืดกลับขยับตามอย่างช้าๆ ราวกับรู้ว่ามีคนกำลังมองมัน กอล์ฟเริ่มหงุดหงิด พูดเสียงแข็ง แสงมันสะท้อนผิดมุมแค่นั้นเอง แต่ในขณะที่เขาพูด เงามืดนั้นกลับก้มศีรษะช้าๆ เหมือนกำลังตอบรับคำพูดของเขา แล้วสิ่งที่ทำให้เลือดในกายทุกคนแข็งตัวก็คือ บนผนังตรงข้ามบันได ปรากฏเงาเด็กตัวเล็กๆ ยืนเคียงข้างเงาสูงโปร่งนั้น เด็กคนนั้นเหมือนกำลังยกมือขึ้นโบกช้าๆ ส่งสัญญาณเชิญให้พวกเขาขึ้นไปชั้นบน เงาเคลื่อนไหวต่อเนื่อง ทั้งที่รอบห้องไม่มีใครขยับแม้แต่น้อย ไฟฉายในมือของนัทเริ่มกระพริบแรงๆ เหมือนมีใครกำลังบีบหลอดไฟจากภายใน บรรยากาศเย็นจัดจนลมหายใจของทุกคนกลายเป็นไอขาวลอยออกมา เสียงกรอบแกรบดังขึ้นที่เพดาน เหมือนมีใครหลายคนกำลังเดินวนเวียนรออยู่บนชั้นสองของบ้าน
เสียงกรอบแกรบที่ชั้นสองยังดังไม่หยุด ทั้งสามลังเลอยู่ที่บันได กอล์ฟกัดฟันพูด กูจะขึ้นไปพิสูจน์เอง แล้วก้าวขึ้นไปทีละขั้น นัดกับเมย์จำใจตาม ทั้งที่หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เมื่อพวกเขาเหยียบถึงชั้นบน บรรยากาศกลับหนาวเย็นกว่าชั้นล่างหลายเท่า เหมือนมีบางสิ่งปกคลุมอยู่ทั่วทางเดินยาว ม่านขาดขาดปลิวแผ่วๆ ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท ไฟฉายส่องไปข้างหน้า ที่ปลายโถงยาว มีร่างผู้หญิงสวมชุดพื้นเมืองล้านนาเก่าๆ ยืนก้มหน้าอยู่ ผมยาวสยายปิดแก้มบางส่วน ผิวซีดเหมือนกระดาษ เธอไม่ไหวติ่งแม้แต่น้อย นัดรีบกดไฟฉายลงพื้น แต่เมย์กลับจับแขนเขาแน่น น้ำตาไหลพราก เธอกระซิบเบาๆ พี่ เขา เขายกมือไหว้เราอยู่ จริงดังว่า ร่างนั้นค่อยๆยกมือขึ้น พนมไว้ตรงอกอย่างช้าๆ ท่าทางสุภาพราวกับคนโบราณกำลังต้อนรับแขก แต่ดวงตาที่เหลือบมองขึ้นมา กลับดำสนิทไร้ตาขาว และในความเงียบนั้น ทุกคนต่างได้ยินเสียงกระซิบพร้อมกันว่า อยู่ด้วยกันที่นี่สิ อย่าหนีไปเลย
บรรยากาศรอบตัวเหมือนถูกกดทับ ร่างนั้นไม่ได้ก้าวเข้ามา แต่เงาของเธอกลับยืดยาวเข้ามาในโถ ราวกับจะโอบล้อมทั้งสามคนไว้ ไม่ให้ขยับหนีไปไหนได้อีก
ทันทีที่เสียงกระซิบแผ่วเบาจางหาย บรรยากาศกลับหนักขึ้น ราวกับอากาศทั้งหมู่บ้านถูกสูบออกไป ก๊อฟสบถเสียงสั่น ไป หนีเดี๋ยวนี้ แล้วคว้าแขนนัดกับเมย์วิ่งลงบันได แต่ก้าวแรกที่พวกเขาวิ่ง เสียงฝีเท้าอีกหลายคู่ก็ดังตามมา ตึก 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 หนักบ้างเบาบ้างปะปนกัน เหมือนมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่หลายสิบชีวิตวิ่งตามหลัง ทุกก้าวย่ำทำให้ผืนไม้สั่นสะเทือน เมย์หันหลังมองและกรีดร้องสุดเสียง เธอเห็นเงาคนจำนวนมากวิ่งตามลงมา ร่างซีดๆบ้าง ผมยาวปิดหน้าบ้าง สวมเสื้อผ้าโบราณที่ขาดวิน บางร่างไม่มีหน้าเลยด้วยซ้ำ ทุกคนวิ่งพร้อมเสียงกระหืดกระหอบ ประสานกับเสียงหัวเราะเด็กๆ ที่ดังสะท้อนทั่วบ้าน ทั้งสามวิ่งตะโกนลั่น กอบสะดุดเก้าอี้ล้มลง เสี้ยววินาทีที่เขาเงยหน้า เขาเห็นร่างผู้ชายแก่ในชุดพื้นเมือง ยืนก้มหน้าอยู่ตรงหัวบันได สายตาขาวโพลนจ้องลงมาโดยไม่กระพริบ นัดรีบคว้าแขนกอบดึงให้ลุกขึ้น ก่อนที่เงาทั้งหลายจะประชิดเข้ามา เสียงฝีเท้ากลายเป็นโกลาหล เหมือนฝูงชนวิ่งไล่ล่าไปทั่วทั้งบ้าน เมื่อพวกเขาพุ่งออกนอกบ้าน ประตูไม้ด้านหลังกลับปิดเองดังปั้ง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วทั้งหมู่บ้าน เงามืดจำนวนมากยังคงวิ่งตามออกมาด้านนอก พร้อมเสียงกระซิบแผ่วๆซ้ำๆว่า อย่าไป อยู่ด้วยกันสิ
ทั้งสามวิ่งสุดแรงออกจากบ้านร้าง มุ่งหน้าตรงไปที่รถกระบะ เสียงฝีเท้าและเสียงหัวเราะแหลมสูง ยังคงดังสะท้อนตามหลังมาไม่หยุด กอล์ฟเปิดประตูรถกระแทกตัวเข้าไปทันที มือสั่นจนไขกุญแจไม่ตรงรู เชี่ย มันไม่เข้า กูทำไมสตาร์ทไม่ได้ นัดพยายามช่วย มือทั้งคู่สั่นสะท้าน ในขณะที่เมย์นั่งเบาะหลัง ร้องไห้พร่ำภาวนาพระเจ้า เสียง ติ๊ก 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 ดังขึ้นจากกระจกหลัง เหมือนมีใครเคาะกระจกเป็นจังหวะ ไฟหน้ารถเปิดสว่าง ส่องให้เห็นเงาคนหลายร่าง ยืนเรียงรายรอบๆหมู่บ้าน ทุกคนในเงานั้นยืนนิ่ง ไม่ขยับ แต่หัวค่อยๆหันมาทางรถ พร้อมกันทีละน้อย ทีละน้อย จนสายตาทั้งหมดมาจ้องมาที่พวกเขา ทันใดนั้นเครื่องยนต์ก็ติดขึ้น วืด เสียงเครื่องดังลั่น แต่แทนที่จะโล่งใจ ร่างเงากลับก้าวเข้ามาใกล้ ช้าๆ ทีละก้าว บางร่างลากเท้าไปบนดินจนเกิดเสียงครืดครืด บางร่างโน้มตัวก้มต่ำเหมือนจะปีนขึ้นรถ เหยียบเลยนัดกอล์ฟตะโกนสุดเสียง นัดรีบกดคันเร่งเต็มที่ล้อหมุนกระเด็นกรวดหินสาดกระจาย แต่ในกระจกมองหลัง เมย์เห็นเงาเด็กหญิงเปียสองข้าง นั่งยองยองอยู่บนถนน มองตามรอยยิ้มเย็นชา
เสียงเครื่องยนต์คำรามลั่น รถกระบะพุ่งทะยานออกจากหมู่บ้านร้าง กรวดหินกระเด็นกระจาย ทิ้งไว้เบื้องหลัง คือเงามืดนับสิบที่ยังคงยืนเรียงราย นิ่งมองตามไปไร้เสียง ทั้งสามหอบหายใจหนัก ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนเลือดในกายถูกสูบออกไปหมด กอล์ฟหัวเราะเบาๆ อย่างเสียสติ กูบอกแล้วไง ไม่มีอะไร แค่เรื่องเล่า แค่ เสียงเขาสั่นพร่า น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เมย์ก้มหน้าร้องไห้ไม่หยุด เธอกอดเข่าตัวเองแน่น เหมือนเด็กที่หวาดกลัวฝันร้าย ขณะที่นัดขับรถเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ จนกระทั่งไฟหมู่บ้านข้างนอกส่องเข้ามาในสายตา พวกเขาจึงเริ่มหายใจได้คล่องขึ้น แต่เมื่อทุกอย่างเหมือนจะสงบลง เสียงกระซิบแผ่วๆ ก็ดังขึ้นข้างหูเมย์อยู่ด้วยกันที่นี่สิ เธอสะดุ้งเงยหน้ามองกระจกหลังทันที ไม่มีอะไรนอกจากความมืดว่างเปล่า แต่เสี้ยววินาทีต่อมา เธอกลับเห็นเงาเด็กผู้หญิงเปียสองข้าง นั่งอยู่ตรงเบาะหลัง มองตาเธอด้วยรอยยิ้มเย็นชา ก่อนจะเลือนหายไปอย่างไร้ร่องรอย รถยังคงวิ่งไปข้างหน้า แต่ในใจของทั้งสามรู้ดีว่า พวกเขาได้ไม่ออกจากหมู่บ้านนั้นเพียงลำพัง บางสิ่งบางอย่างได้ตามพวกเขากลับออกมาด้วย และนี่คือเหตุผลที่หมู่บ้านแห่งนี้ยังคงถูกเรียกขานว่า หมู่บ้านผีเชียงใหม่ ตำนานที่ไม่มีใครกล้าอาศัยอยู่ และไม่มีใครกล้าลืมเล่า